เบื่อไหมกับการกางเต็นท์ที่ยุ่งยากสำหรับวันนี้น้าจะมาเผยทุกเคล็ดลับของการกางเต็นท์ Naturehike Cool River บอกเลยโคตรง่าย และมีเทคนิคดีๆ ภายในคลิปอีกเพียบ พร้อมแล้วเข้าไปชมกันได้เลยครับ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทริปที่เร่งด่วนนะครับก็แล้วก็มาในพื้นที่ที่มีโอกาสที่ฝนจะตกหนักนะครับแล้วก็ตกแรงแล้วก็หมอกเยอะนะครับน้าต้องการที่จะเก็บเต็นท์เร็วนะครับ ก็เลือกใช้เป็นเจ้าตัวเล็กนะครับ เป็น Naturehike ตัวนี้นะครับ เนาะ Cool River นะครับ3นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เต็นท์นอน3คนนะครับ แต่เอามาใช้นอน2คนนะครับ เป็นเต็นท์เล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักเบานะครับ โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ เนาะก็ ทำน้ำหนักได้เบานะครับ แล้วก็ตัวผ้ากันน้ำนะครับ 100% นะครับ แต่พื้น ถ้าจากที่ ตามเข้าไปดูในคลิปที่น้ารีวิวได้ครับ พื้นกันน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับน้าแนะนำถ้าจะใช้ก็คือควรกางอยู่ใต้ ไฟชีตนะครับ จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวพื้นของเขาเองอะถ้ามีน้ำเยอะๆอาจจะกันน้ำไม่สนิทมากนะครับ ก็จะมีซึมๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากางกันนะครับ ก็ตัวนี้กางง่ายนะครับ ก็หลัง เริ่มแรกนะครับเราก็ปลดเจ้าตัวเต็นท์ออกมาครับ แยกตัว outer ออกไว้นะครับ แล้วก็ เขาจะมีชุดนะครับ ตัวเสานะครับมาให้นะครับ เสามีทั้งหมด4ต้นนะครับ แยกเป็นเสาสั้น2ต้น เสายาว2ต้นนะครับ เดี๋ยวนะจะบอกว่ามีเสาอะไรบ้างนะครับ สีแดงนะครับ ต้นเล็ก2ต้นนี้ จะ อยู่ตรง head zone นะครับ ด้านบนนะทำให้พื้นที่ด้านบนนะครับ มีพื้นที่มากขึ้นนะครับ นี่เนาะ head zone นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ แยกเป็น2เส้นนะครับ แล้วก็1เส้นเนี่ยแยกเป็น2สีนะครับ สีหนึ่งคือสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ ข้อควรระวังของเสารุ่นนี้นะครับ ที่น้าบอกเลยก็คือสีระหว่างรอยต่อสีดำกับสีแดงจะไม่มีจุดบอกเราว่าตรงไหนคือจุด เข้าลึกสุดแล้วนะครับ ให้เราเช็คให้ดี บางครั้งเข้าไม่สุดมีโอกาส ตัวสีแดงเนี่ยแตกได้นะครับ ก็ เช็คให้ดี นี่นะครับ เสา2ต้น ต่อง่ายครับ เต็นท์เล็กต่อง่ายน้ำหนักเบา สะดวกกับการพกพานะครับ สายมอไซค์หรือ มี ติดรถยนต์ไว้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ สำหรับการ set up เสาก็เสร็จแล้วนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวมา set up เจ้าตัวพื้นเต็นท์นะครับ การ set up พื้นเต็นท์ของน้านะจะ แนะนำอย่างนี้แต่ก็มันมีหลายวิธีนะครับแต่ว่าวิธีของน้าก็คือการลมมันปลิวด้วยนะครับเราจะปูพื้นเต็นท์โดยปักสมอก่อนที่จะขึ้นเสานะครับบางคนก็ ขึ้นเสาก่อนแล้วค่อยปักสมอเพราะว่าเขาก็เหตุผลก็คือมันเคลื่อนย้ายง่ายนะครับจะย้ายไปตรงไหนก็ได้ แต่น้าคือป้องกันมันปลิวนะครับก็เลยต้องปักสมอก่อนนะครับ มีหลากหลายวิธีนะครับสำหรับการเซตเต็นท์ นี่ครับเลือก center ให้ดีแล้วก็ปัก เข้าไปที่เชือกครับปักไว้ สองฝั่ง ให้กึ่งกึ่งกลางนะก็จะดู ให้มันกึ่งกึ่ง ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งสุดท้าย ก็เป็นฝั่งนี้นี่ เสร็จแล้วก็นะครับ ง่ายๆเลยไหว้เสานะครับ เสาแรกก็ ใส่เข้ารูนะครับ เกาะตะขอ ใส่เข้ารู เกาะตะขอไว้ครับ เกาะตะขอไว้บ้างก่อนนี่ เพื่อให้เขาพยุงตัวเองได้นะครับแล้วก็เขาจะตั้งได้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราขึงทั้ง4มุมแล้วมันจะไม่ล้มนะครับ ถัดมาก็ ใส่ตรงนี้นี่ ของ เกาะบ้างก่อนได้เลยนะครับ เนาะ แล้วก็มา ตรงนี้สุดท้ายนะครับ นี่ ใส่รู เกาะตะขอนะครับ เกาะตะขอมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่นะจะบอกตัวบนสุดนะครับ ตัวบนสุดให้เกาะตัว เสา ด้านบนไว้นะครับนี่เกาะไว้อย่างนี้นี่ เกาะไว้อย่างนี้ นะครับ ให้เกาะตัวเสาด้านบนไว้ เสร็จแล้วก็มาใส่ H zone กันนะครับ H zone คืออะไรตรงนี้นี่ที่น้าบอกมันจะขยายส่วนหัวให้มันกว้างขึ้นนะครับ นี่คือ H zone ก็ใส่ทั้งสองฝั่ง นี่นะครับ เนาะนี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ set up เจ้าตัว inner tent นะครับนี่พร้อมด้วย head zone พื้นที่ก็จะกว้างนะครับสำหรับ ตัวเนี้ย ปกติแล้วมันสามารถใส่เตียง ที่นอน5ฟุตได้สบายเลยนะครับแต่ว่าพื้นที่ด้านบนมันจะเหลือน้อยหน่อยส่วนน้าก็จะใช้เป็น cot นะครับ2ตัวนอนนะครับเพื่อที่ให้มีพื้นที่แล้วก็มีพื้นที่เก็บของใต้เต็นท์เล็กน้อยนะครับก็จะสะดวกในการใช้ซึ่งเราจะกางเฉพาะมุ้งอย่างเดียวเพื่อที่จะนั่งเล่นรับลมนอนเล่นได้หรือเราจะกางตัว outer ด้านนอกไปเลยนะครับหรือตัวเรียกว่า flysheet เต็นท์ไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวน้าจะกาง flysheet เต็นท์ไปเลยนะครับ set up ให้ดูเลยนะครับ นี่เจ้าตัว flysheet เต็นท์ตัวนี้นะครับก็คุมง่ายนะครับ แค่ดูว่าตัวอักษร ของ Naturehike เนี่ยให้อยู่ด้านข้างเท่านั้นเองแล้วก็เห็นตัวอักษรแล้วก็ลากตัว นี่ มาไว้ด้านข้างอย่างนี้เลย นี่ ง่าย เนี่ยเสร็จละ ก็ ติด อันนี้ก่อนนะครับติดเอาไว้ก่อนการมันปลิวนะครับแล้วก็เดี๋ยวไป set up อีกทีหนึ่งนะครับ ครับติดทั้ง4มุม เสร็จแล้วนะครับ คือเดี๋ยวเขาจะมีตัวตีนตุ๊กแกอยู่ด้านในเต็นท์เดี๋ยวเรามาติดกันทีหลังนะครับ เราจะ set up ตัวเต็นท์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาติดตีนตุ๊กแกทีหลัง นี่แล้วก็เปิดตรงนี้รับลม นี่ครับ สำหรับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับเต็นท์รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวน้าจะบอกว่ามันควรจะ เริ่มจากตรงไหนก่อนนะครับ ที่สำคัญอย่างแรกนะครับ คือควรดึงตัวนี้ให้ตึงนะครับ นี่ ด้านนี้นะครับ มันก็ช่วยอะไร มันช่วยสำหรับเหงื่อไอน้ำ หรือตัว อากาศนะครับ ให้มันโฟลว์ไม่ให้มันทึบ เพื่อที่จะไม่เกิดการควบแน่นของไอน้ำระหว่างความเย็นกับความร้อนในตัวเรามันจะไม่ควบแน่นแล้วก็ไม่เป็นไอน้ำในเต็นท์นะครับ เพราะว่า อากาศมันลอดเข้าไปช่วยระบายได้เพียงพอนะครับเนาะเราก็ขึงด้านนี้ทั้งสองข้างก่อน ครับเสร็จแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเต็นท์รุ่นนี้ก็คืออย่าเพิ่งเปิด awning ด้านหน้านะครับ จนกว่าจะปักสมอ set up ตัวด้านหน้าเสร็จเนาะ นี่นะจะปักสมอ set up ด้านหน้าก่อนที่จะเปิด awning นะครับ เหตุผลคือทำไมเนาะเพราะ ถ้าเราเปิด awning ก่อนเนี่ยเราจะ ไม่สามารถ set up รู้ว่าตอนเราปิดลงแล้วมันปิดลงพอดีหรือเปล่าแต่อย่างเงี้ยพอเรา ปักเสร็จมันความกว้างของตอนปิดลงมันจะพอดีเนาะเราก็เปิด ได้ละตอนปิดมามันก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ นี่ เสร็จละแล้วก็ตอนวิธีการ ม้วนเก็บนะครับให้ม้วน เข้าด้านในนะครับอย่าม้วนขึ้นนะครับคือทำไมเนาะเดี๋ยวน้ำมันถ้าฝนสาดหรืออะไรเงี้ยน้ำมันจะขัง ใต้ตัว terrace เราได้นะครับแล้วก็อย่างนี้ ม้วนเก็บอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ม้วนเก็บนี้เสร็จเดี๋ยวเข้ามาดูด้านหน้านิดนึงครับ เข้ามาดูด้านในนิดนึง นะครับ ด้านในนะครับเขาจะมีตีนตุ๊กแกให้เราอย่างนี้นะครับพอเราเปิดตรงนี้เสร็จเราค่อยมาติดตีนตุ๊กแกได้นะครับนี่เนาะป้อง ก็คือมันก็จะ ช่วยให้ตัวเต็นท์นะครับ inner กับ outer มันเชื่อมเป็นชิ้นเดียวกันโดยตีนตุ๊กแกนะครับ นี่ถ้าเราจะติดก็ได้ไม่ติดก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่ามันก็ ถ้าเราขึงเชือกดีมันไม่มีโอกาสแยกออกจากกันอยู่แล้วนะครับแต่นี้ติดแค่ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันเฉยๆนะครับ โอเคครับก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับซึ่งในพื้นที่ที่มีลมแรงนะครับนะแนะนำนะครับให้ทำวิธีนี้นะครับต้องเสริมความแข็งแรงของตัวเต็นท์นะครับ ด้วยเชือกนะครับ ถึงทั้งหมดทั้ง4มุมที่เขามีเชือกมาให้เลยนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ ครับแล้วก็ไปฝั่งนู้น เรียบร้อยครับ ก็สำหรับนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ set up เจ้าตัวเต็นท์นะครับ Cool River นะครับ C นะครับ Pro นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการกางเต็นท์ที่โคตรง่ายเป็นไงครับเทคนิคของนะก็ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็กด ไลค์กดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆและเทคนิคดีๆจากน้าอีกนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า